ในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดหน่อยคุณธนกฤษนะคะ
ครับ
ช่วงนี้ก็ยังคงจับกลุ่มแล้วก็ปราบปรามกันได้เยอะมาก กองกำลังผาเมืองค่ะ ปฏิบัติภารกิจซุ่มโจมตีสามารถยึดยาบ้าได้ สองแสน เม็ดด้านชายแดนแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนะคะคุณผู้ชมกองกำลังผาเมืองโดยกองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สามปฏิบัติภารกิจซุ่มโจมตีบริเวณบ้านนามะอื้นตำบลแม่อายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่โดยตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณ สามถึงห้า คนแบกกระสอบเป้สะพายหลังเดินเข้ามาตามแนวชายแดนค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจค้นแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวค่ะกลับใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่จึงเกิดการประทะกันประมาณ ห้า นาทีโดยฝั่งตรงข้ามได้อาศัยความชำนาญในพื้นที่หลบหนีข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านจากการตรวจสอบบริเวณพื้นที่ปะทะนะคะเจ้าหน้าที่ก็พบกระสอบเป้จำนวนสองกระสอบค่ะดูภายในเนี่ยนะคะแบบนี้เลยค่ะปรากฏว่าบรรจุยาบ้าจำนวน สองแสน เม็ดจึงได้ทำการตรวจยึดของกลางทั้งหมดส่งให้สถานีตำรวจภูธรแม่อายดำเนินการขยายผลต่อไปค่ะ
ครับตามแนวชาย